อยู่ใส่ อยู่สาย <laughs> แม่ดีครับ จะ เพื่อ ให้ โพ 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 เฮ็ดปากกบๆเขาไหม โพจังสิมันจังสิออกว่าโพ จ้าเบิ่งจ้าเบิ่งจ้า
สี
จ้าจ้าก่อนโพ
คิดฮอดพ่อ
โพเฮ็ดปากพ่อเบิ่งเฮ็ดปากเบิ่ง
คิดหอดพอปะนะ
โอ้ยปากพ่อมึง
พ่อ
มึง อ๋อ
จักรวาลเนี่ย
ให้
ไอเดี๋ยวนี้
เออ เออ
คิดหอดพอเด้เนาะ
เออ
โอ้ย
ฮอดอันนี้ดิ
พามาแต่แม่
พ่อจะแม่ แม่แม่อยู่นี่ทั้งแม่ทั้งพ่ออยู่
อืม
มานอนสารคามเลย มามามา มา
เอาหัวลง
ไอ้แล้วหัว
ให้แล้วหัวจิงหัวออกดาก
เออ ไอ้แล้วหัวแล้วพ่อขี่หยอด นั่งกอดจอดที่ใต้ห่มขาม
อ๋อ
หัวมะขามขี่หยอดแป๊ะ
พ่อ พ่อ พ่อเฮ็ดพ่อกัน
เอ้ย เอ้ยพ่อกับลูก
พ่อ
โอ้
พ่อ
มัดผม
บัดป้าป้าออกคักเนาะ
ที่แก้ผมเลยมัน แก้
เอิ้นป้าป้าออกคักว่าซั่น
สาวพ่อยดิโอ้สา
สาวเพชรบุรี
วเพชรบุรีดิ
สาวเพชรบุรี สาวเพชร คุณ สาวเพชรบุรี
เพชร
อิหยัง
ดูพ่อก่อน
เพชร
ใครมา เอ็ดใครมาลูกเอ็ด
เพชรบุรีกับพลอยเชอร์มาน
บุรี เพชรบุรีก็ปล่อยเชียร์มันพุ่นนะใส่เพชรบุรี
พ่อเพชร
เพชร
เป็นหน้าจังได
คือเมียเปียดเลียดอยู่แท้
โอ้เขาบ่ยอมให้ไปผู้นี้บ่ยอมให้ไป
พลอยเชอร์มาน
พลอยเชอร์มาน
นั่นน่ะ
จ้าไหมลูก
จ๋า
จ้าก่อน จ้า หนูจะนอนแล้วพ่อหนูง่วงนอนแล้ว
ตาเปียก ตาเปียกแล้ว
หนูง่วงนอนแล้วหนูขาหมับหมับ
เดี๋ยวเบิ่งหยังนะบัด
มัมมัมแล้วหนูจะนอน
ฮะ เอออยากนอนน่ะ
เอาหวัดดีพ่อก่อนหวัดดีจ้า
จ้า
หนูนอนก่อนนะพ่อนะ
จ้า bye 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 รับเลย bye bye เองเลยมันอยากกินนม
บ๊ายบายพ่อ